สวัสดีครับ เจอกันกับ ZoLKoRn Vlog นะครับ และ Vlog วันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดคุยหรือมานำเสนอ หรือเป็นการตอบคำถามของใครหลายๆคนที่ผมเจอเวลาที่ผมนำเสนอเกี่ยวกับตัวซิลิโคน CPU นะครับ ซิลิโคนนำความร้อนที่หลายๆคนเรียกกัน ซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งนี้มันไม่ใช่ซิลิโคนนะ แต่เป็นที่รู้กันว่าบ้านเราเรียกกันว่าซิลิโคน ถ้าทับศัพท์จะเรียกกันว่า thermal grease หรือว่า thermal paste ก็เป็นประมาณครีมนำความร้อน หรือสารนำความร้อนที่เอาไว้ทาหน้าสัมผัส CPU กับ Heatsink เพื่อลดช่องว่างไม่ให้มีอากาศ เพื่อนำความร้อนจากตัว CPU ส่งผ่านมาที่ Heatsink เร็วที่สุด และสิ่งที่จะมาตอบคำถามก็คือ ไม่ได้จะมาตอบว่าซิลิโคนตัวไหนดีที่สุด แต่คำถามที่เจอบ่อยก็คือ มันมีอายุการใช้งานขนาดไหน จะต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่ ใช้งานนานแค่ไหนแล้วควรจะเปลี่ยน หรือรู้ได้อย่างไรว่า ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนซิลิโคนสักทีหนึ่งนะครับ ซึ่งคำถามนี้หลายคนก็แบบว่าอาจจะเคยเห็นที่มีการพูดคุยกันในโซเชียลมีเดียว่าเนี่ยซิลิโคนควรจะเปลี่ยนทุกเดือน อันนี้มีจริงๆ ควรจะเปลี่ยนทุก 3 เดือน หรือบางคนบอกปีละครั้งก็ดีนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่าแตกต่างแล้วก็หลากหลายกันออกไป จนกลายเป็นแบบข้อสงสัยหรือข้อถกเถียงกัน ส่วนถ้าเกิดใครมาถามผมในไลฟ์ผมจะตอบแบบที่ผมจะตอบตรงนี้แหละทุกครั้งเลยนะครับ คือ มันไม่มีกฎตายตัวว่า ซิลิโคนจะต้องเปลี่ยนทุกเดือน เปลี่ยนทุก 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 2 ปี หรือ 4-5 ปี ทำไม เพราะอะไรนะครับ ส่วนที่เขาระบุมาว่าตัวซิลิโคนมีอายุการใช้งานกี่ปี มันจะหมายถึงในส่วนของการเก็บรักษา ถ้าหากว่าเราเก็บรักษาดีไม่โดนอากาศไม่แห้งนะครับ ยังคงมีความเป็นครีมอยู่ เราก็จะยังสามารถใช้งานได้ตามที่เขาระบุ อย่างเช่น Arctic MX6 MX4 ระบุว่าเก็บรักษาได้ 6 ปีถึง 8 ปี ของ Kingpin นี่จำไม่ได้แล้ว รู้สึกว่าคุ้นๆว่าจะ 6 ปีนะครับ นี่คืออายุของการเก็บรักษาที่มันยังไม่เสื่อม แต่ในกรณีที่เราเอามาใช้มันโดนอากาศ โดนความร้อนจาก CPU คราวนี้ตัวแปรมันก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยน ก่อนที่จะถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยน ย้ำอีกครั้ง ไม่มีกฎตายตัวว่า CPU ซิลิโคน CPU หรือซิลิโคนการ์ดจอ ควรเปลี่ยนทุก 1 เดือน ทุก 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี ดีที่สุดไม่มีนะครับ โดยที่ หากว่าเราจะแบบรู้ได้ยังไงว่าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้ว ผมจะตอบแบบนี้ก็คือเราจะต้องมาสังเกตอาการสังเกตอุณหภูมิ CPU หรือการ์ดจอของเราว่าจากปกติที่เราใช้งานอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับ เช่นว่าสมมุติตอนนี้เราใช้ งานแบบโหลดเดิมๆอาจจะเล่นเกมหรืออาจจะใช้ตัวอ้างอิงแบบ benchmark เดิมๆที่เคยใช้นะครับแล้วอุณหภูมิ CPU ของเราอยู่ประมาณ 70 แล้วก็ใช้งานไปพรุ่งนี้ตื่นมาก็อยู่ประมาณ 72 วันนี้ 70 มะรืนนี้ 75 ถ้าเป็นแบบนี้ยังถือว่าอยู่ในเรทเดิมประมาณเดิม แต่ถ้าจู่ๆวันดีคืนดีก่อนหน้านี้เราใช้งานมาทุกวันอุณหภูมิ CPU นะครับเล่นเกมหรือทำงานหนักๆอยู่แค่ 70-80 แต่วันนี้เปิดเครื่องขึ้นมาแค่เปิดเบราว์เซอร์ดู YouTube นะครับจะท่องเน็ตหรือเล่น Facebook อยู่ๆทำไมอุณหภูมิ CPU ของเราขึ้นไป 90 หรือขึ้นไป 100 เราก็เริ่มสันนิษฐานได้ประมาณหนึ่งแล้วว่า อาจจะเป็นไปได้ที่นี่ตัวนี้เสื่อมแล้วที่เราใช้งานเพราะว่าใช้งานมันมานานแต่ก่อนที่จะสันนิษฐานว่า เป็นเพราะซิลิโคนแห้งหรือเปล่าซิลิโคนเสื่อมหรือเปล่าเราจะต้องตรวจสอบ ระบบระบายความร้อนก่อนไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอนะครับไม่ว่าจะเป็น CPU หรือจะเป็นชุดน้ำตรวจสอบยังไงตรวจสอบว่าพัดลมยังหมุนปกติไหมนะครับรอบเหมือนเดิมไหมที่เราเคยใช้งานบางทีตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆพัดลม heatsink ของเราอาจจะหมุน 2,000 รอบ แล้ววันดีคืนดีเมนบอร์ดเราอัปเดต BIOS ปรากฏว่ามันเปลี่ยนโปรไฟล์ใน BIOS จาก normal กลายเป็น silent ที่เป็น default พัดลมหมุนทำงานสูงสุดอยู่แค่ 1,000 รอบเอื่อยๆอุณหภูมิ CPU ก็จะต้องสูงขึ้นทันทีเห็นไหมว่าบางทีสาเหตุมาจากพัดลมหรือในอีกกรณีหนึ่งที่คุณใช้งานมาเป็นปี heatsink ของคุณฝุ่นกระจายขนแมวขนหมาเต็มไปหมดอากาศไม่สามารถไหลผ่านได้ไม่สามารถเอาความร้อนไปทิ้งด้านนอกหรือว่าถ่ายเทออกได้อุณหภูมิ CPU ก็จะสูงขึ้นผิดปกติจากที่เราเคยใช้งานและในอีกกรณีหนึ่งที่ผมจะขอย้ำตรงนี้จริงๆพูดไปหลายครั้งนะครับในไลฟ์คือการสังเกตเรื่องของอุณหภูมิเราต้องให้ความสำคัญกับอุณหภูมิแวดล้อมด้วย ไม่ได้หมายความว่าเนี่ยปกติเมื่อก่อนเมื่อวานนี้ผมเล่นเกมนี้หรือผมรัน Cinebench หรือผมรัน 3D Mark อุณหภูมิ CPU GPU ผมแค่ 70 เองมาวันนี้ทำไมอุณหภูมิ 75 นะครับสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญก็คือสิ่งนี้เรื่องของอุณหภูมิสภาพแวดล้อมอุณหภูมิห้องเพราะอุณหภูมิห้องสูง อุณหภูมิภายในเคสของเราก็สูงตามเมื่ออุณหภูมิแวดล้อมสูงความแตกต่างของอุณหภูมิ CPU หรือ GPU กับแวดล้อมมันใกล้กันการถ่ายเทความร้อนก็จะทำได้ช้าลงแต่จำนวนมากนะครับไม่มองในส่วนนี้ ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนิดนึงนะครับ เป็นแนวทางสำหรับในมุมมองของใครหลายๆคนที่บางทีมองเรื่องของอุณหภูมิแบบว่าไม่ได้ให้ความสนใจกับอุณหภูมิห้อง คืออันนี้เป็นตัวอย่างสมมุตินะ ไม่ใช่สเกลจริง แต่มันมีส่วนที่ใกล้เคียงจากประสบการณ์ หรือจากที่ผมนำเสนอถ้าหากว่าใครดูไลฟ์อยู่บ่อยๆนะครับจำนวนมากจะมองว่าเหมือนสีแดง คือสมมุติวันนี้อุณหภูมิห้อง 32 อุณหภูมิ CPU 70 แล้วพออุณหภูมิห้องเหลือ 30 อุณหภูมิ CPU ก็จะต้องลดลง 2 องศา C ด้วยเหลือ 68 อุณหภูมิห้อง 28 อุณหภูมิ CPU ก็ต้องลดลงจากที่นี่ 4C 66 อุณหภูมิห้อง 26 64 อุณหภูมิห้อง 25 63 สเกลนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นแบบนี้ มันไม่ถูกต้อง ไม่ได้ คิดแบบนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งจากที่ผมสาธิตหรือนำเสนออยู่ตลอด เช่นยกตัวอย่างตรงนี้ อุณหภูมิห้อง 32 อุณหภูมิ CPU อาจจะ 70 แต่พออุณหภูมิห้องลดลงแค่ 2C อุณหภูมิ CPU อาจจะลดลงได้มากถึง 5C หรือมากกว่า และที่ผมใช้งานเวลาผมทดสอบอุปกรณ์ต่างๆ และผมมีเทอร์โมมิเตอร์ด้านข้าง ผมอุณหภูมิห้องผมมักจะอยู่ในช่วง 26 ถึง 25 องศา C อุณหภูมิ CPU ต่ำกว่าได้มากถึง 10 ถึง 15C ซึ่งก็เคยสาธิตเคยทดสอบให้ดูนะครับ ในไลฟ์ด้วยว่าเนี่ยระหว่างอุณหภูมิห้องที่เรียกว่าห้องอุณหภูมิห้องพัดลมจะอยู่ประมาณนี้ 32 33 อุณหภูมิ CPU อยู่ประมาณนี้ พอเปิดแอร์อุณหภูมิห้องเหลือ 26 เหลือ 25 อุณหภูมิ CPU ลดต่ำลงไปได้มากถึง 10C จากที่นี่ลดลงไปแค่ประมาณ 5-6C แต่อุณหภูมิ CPU สามารถลดลงไปได้มากถึง 10 ถึง 15C นะครับ ดังนั้นเวลาที่เรามานั่งสังเกต อุณหภูมิห้องสำคัญ คุณจะต้องตรวจสอบหรือสังเกตว่าอุณหภูมิ CPU ของคุณในวันนี้กับเมื่อวาน อุณหภูมิห้องพอๆกันไหม หรือที่เป็นประเด็นอยู่บ่อยครั้ง บางคนซื้อคอมช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานที่อากาศกำลังสบาย หรือในช่วงฤดูหนาว อุณหภูมิ CPU เราสูงสุด full load แค่ 70 เอง เดี๋ยวเนี่ยหลังจากนี้ไปพอถึงเดือนเมษาแล้วก็มาบ่นกัน ช่วยด้วยครับเนี่ยปกติก่อนหน้านี้ผมเล่นเกมอยู่อุณหภูมิ CPU แค่ 70 ทำไมตอนนี้อุณหภูมิ CPU ผม 80 กว่าหรือ 90 เลยนะครับ เพราะอะไร เพราะนี่แหละอุณหภูมิห้องต่างกันเยอะ อุณหภูมิ CPU ก็จะดีดขึ้นไปเยอะเช่นเดียวกัน มันไม่ได้แปรผันตรงกับอุณหภูมิห้อง อุณหภูมิห้องลด 1C ไม่ได้หมายความว่าอุณหภูมิ CPU ลดลง 1C ดังนั้นถ้าคุณจะประเมินว่านะครับ ซิลิโคนของเราเสื่อมหรือยัง เราจะต้องตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ก่อนว่ามันทำงานปกติ heatsink ไม่ได้มีฝุ่น ระบบ Airflow ในเคสสามารถถ่ายเทได้สะดวก พัดลมทำงานได้ดีนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม heat pipe ไม่รั่ว ชุดน้ำปั๊มหมุนหรือเปล่านะครับ พัดลมหมุนครบไหม หรือว่าสายยางตันเกิดขี้เกลือข้างในน้ำไม่เดินอะไรต่างๆถ้าเราตรวจสอบตรงจุดนั้นแล้วว่าทุกอย่างปกติคราวนี้เราก็จะมาตั้งสมมติฐานที่นี่ได้ว่ามันอาจจะถึงเวลาหรือมันเสื่อมแล้วจริงๆไม่ได้หมายความว่า เนี่ยทำ2วันก่อนอุณหภูมิ80และมาวันนี้อุณหภูมิ82แล้วบอกว่าซิลิโคนน่าจะเสื่อมไม่ใช่นะครับดังนั้นบทสรุปของวันนี้ กับเรื่องของระยะเวลาในการเปลี่ยนซิลิโคน CPU มีตายตัวไหมเหมือนที่หลายๆคนพยายามสร้าง pattern ว่าควรทุกๆ1เดือนตายเปลืองหลอดหนึ่ง 300-400 นะครับหรือทุกๆ3เดือนนั่นก็ยังเปลืองอยู่6เดือนก็ยังเปลืองอยู่คอมผมเอง6ปีไม่เคยรื้อมาเปลี่ยนซิลิโคนเลยและทุกอย่างก็ปกติเพราะอะไรผมนั่งสังเกตอยู่ตลอดว่าอ๋อเนี่ยอุณหภูมิมันก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นั่นก็หมายความว่าตัวนี้ยังไม่ได้เสื่อม ยังไม่ถึงเวลาที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนคำตอบก็คือไม่มีกฎตายตัวเหมือนเดิมที่ผมบอกนะครับไม่มีว่าต้องเปลี่ยนทุกกี่เดือนกี่ปีเราต้องดูจนกว่ามันผิดปกติไปจากเดิมนั่นก็หมายความว่า อาจจะหรือถึงเวลาแล้วจริงๆที่จะต้องเปลี่ยนซิลิโคน CPU รวมทั้ง GPU ด้วยและสั้นๆตรงนี้ทิ้งท้ายนะครับกับคำถามที่มีบ่อยอยู่เหมือนกันซิลิโคน CPU กับซิลิโคนของการ์ดจอใช้งานกันได้ไหมคำตอบคือได้อันเดียวกันเหมือนกันนะครับโอเคน่าจะครบถ้วนน่าจะเคลียร์นะอาจจะยาวนิดนึงทีแรกตั้งใจว่าไม่ให้เกิน10นาทีนะครับแต่เพื่อความชัดเจนก็ต้องมีการขยายความเกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิสภาพแวดล้อมหรือว่าอุณหภูมิห้องสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลากันเข้ามารับชมฝากติดตามผลงาน Subscribe กดกระดิ่งชอบกดไลค์ไม่ชอบก็กด Dislike มีคำถามมีข้อสงสัยมีคำแนะนำติชมต่างๆทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับวันนี้ผมคงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันในครั้งต่อไปครับผมไปครับ